ฝึกการใช้เอวฝึกการใช้เอวทุกคนนั่งตัวตรง ถ้าไม่เท้าเอว ไม่เท้าเอวไม่เท้าเอวเอาวางหน้าขา เอาวางหน้าขา ฝึกเอียงฝึกเอียงตัวฝึกเอียงตัวเอียงไปทางขวา เอียงข้างๆลงไปข้างๆลงข้างๆลงไปข้างๆไหล่หัวไปด้วยกันฝึกไป ตรง ฝึกเอียงซ้าย กดข้างๆอย่ารักคอนะอย่าเพิ่งรักคอนะอย่าฝืนนะเอียงไป ฝึกเอียงก่อน โอเคตรง ตอนนี้กลับไปเอียงใหม่เอียงขวา แต่ถ้ารักคอสังเกตนะรักคอทำไง ลองจัดการกล้ามเนื้อคอให้ตรงนี้ตึง ลองดูดิได้ไหมลองจัดการร่างกายดู ตรง เอียงไปทางนี้บ้าง เอียงขวาไม่ได้ฝึกรักคอนะฝึกรักคอฝึกรักคอ ดูดิตรง เอียงขวาเอียงขวาก่อน รักคอ ลองดูไหมได้ไหม ตรง ทุกคนจับที่หัวไหล่ แล้วสังเกตตัวอย่าง ตรง อันนี้ ตรง ไปทางนี้ สลับกันเลยไม้กระดก เนี่ยฝึกรักคอ การรักคอคือเป็นการใช้ลีลาในการรำพยายามดูนะช่วงเพลงช้าเพลงเร็วระบำเนี่ยจะมีเยอะ รักคอ โอเคพอละ เตรียมยืน อันนี้ท่าเชื่อมนะนี่คือท่าเชื่อม เปลี่ยน เป็นวงล่างจิกหงาย ผมทำตัวพระนะกระทบ แล้วก็ปรับมือ เปลี่ยนเป็นวงบนกับส่งหลัง เอียงขวานะ สะดุ้งตัวขึ้นแล้วเปลี่ยนเอียงแล้วกระทบ แล้วยืด ดันตัวขึ้นสอดสร้อยมาลาเอียงขวาเหลื่อมขวาเหลื่อมเท้าขวาเอียงขวาสอดสร้อยมาลาทางขวาย่อประ ยก ยืด แล้วก็แขนตึงลงไปพร้อมกับวางขาแล้วยืดแล้วปรับมือเหลื่อมเท้าซ้ายเอียงซ้าย ย่อยืดตัว ตบเท้าสะดุ้ง3ครั้ง 1 2 3เท้าเอว ตั้งวงขาขวา เหยียดดึงขาออกมาเห็นไหมข้อเท้าทำงาน นะครับต่อไปยกขา ถ้าเป็นนางยกเข่าด้านหน้าถ้าพระเปิดหน้าขาออก ต่อไปวางส้นตัวพระวางแบบนี้เลยตัวพระวางแบบนี้ นะครับตัวนางก็วางไว้ข้างหน้าปลายนิ้วไปข้างหน้าตัวพระก็จะเปิดนิดนึง ต่อไปจรด ส้น จรด ส้น ชักเท้าแล้วเก็บ ทางซ้าย ตั้งวงขาข้อเท้ายก วางส้น จรด ส้น จรด ส้น เดี๋ยวเจอแล้ว เวลาวางส้นกับจรดพยายามให้วางตำแหน่งใกล้เคียงกัน ไม่ใช่อย่างนี้ เห็นไหม เห็นไหมไม่ใช่อย่างนี้ ไม่ใช่อย่างนี้ ยังไงคะดูนะให้มีความรู้สึกว่าอารมณ์ชักเท้าเข้ามาชักเข้ามาแล้วอยู่ตำแหน่งเดิมจุดเดิมเห็นไหมส้น จรดเห็นไหมครับพยายามให้เป็นจุดเดิม ส้น จรดเห็นไหมครับชักเข้ามา ส้น จรดเปลี่ยนฝั่งใหม่ ส้นเอิญไปเหลือไปเจอพอดี ส้นจรด ส้นนะครับชักดันเข้าไปแล้วให้หนึบกับพื้นเลยดูดเลยจรด ส้น จรด ส้น โอเค เหลื่อมเท้าขวา เหลื่อมเท้าขวา ขออนุญาตให้ทำท่าตัวนาง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะรำสุโขทัยกัน รำสุโขทัยจะใช้แบบนี้เยอะมาก ทุกคนรำตัวนางนะ สมมุติว่าเราจะรำสุโขทัยนะเหลื่อมเท้าขวา ตัวตรงย่อ ย่อตรง ย่อตรงกดหน้าขาหน้าทับทำงานพอดีเราจะไม่แอนนะครับย่อใช่ไหมประ ยก พอยกเสร็จยกยืดตัว ขาไม่ยกนะใช้ยืดขึ้นมาแล้วก็ก้าวหน้า วางส้นเท้าลงไปก่อนถ่ายน้ำหนัก ไปส้นเท้าเปิดอัตโนมัตินะน้ำหนักตอนนี้มาอยู่ข้างหน้าแล้วต่อไปจะให้กระทุ้งแล้วกระดกนะครับต่อไป1 2 3กระทุ้งกระดกอึ๊บแล้วค้างไว้5วิ1 2สู้กล้ามเนื้อหน่อย3 4 5วาง นี่ ก็
พอนกเกินกันไปหน้าเลย
วันเสาร์ขาจะสั่นวันเสาร์ขาจะสั่น ต่อไปเหลื่อมเท้าขวา เหลื่อมเท้าขวาเหมือนเดิม ต่อไปยกนะแล้วก็ก้าวข้างนะก้าวข้างแล้วหลบเข่านะหลบเข่าด้วยนะตัวนางนะย่อ พร้อมประ ยก ยืด ก้าวข้างส้นเท้าลงก่อนเห็นไหมครับแล้วก็หลบเข่า ตามมา แล้วถ้าเป็นตัวพระเนี่ยจะจบอยู่แค่นี้นะฮะแต่ตัวนางก็หลบเข่า แค่นี้เองต่อไปกระทุ้งแล้วกระดก กล้ามเนื้อค้างไว้5วิ1สู้กล้ามเนื้อหน่อย2เยี่ยม3เยี่ยม4เอ้ย 5คือมาพอดีมัน5วิพอดีเนาะ
ใครเอาไม้ไปเลยนี่ครูแกล้งอ่ะ
ก็เห็นว่ากระดกกันสวยก็แบบไปต่อหน่อยก็ได้เนาะเหลื่อมเท้าซ้ายเหลื่อมเท้าซ้าย เหลื่อมเท้าซ้ายนะยกหน้านะย่อ ตัวตรงตัวตรงยังไม่ปะ
แม่มึง
แม่มึงใจเย็น ใจเย็นอ้าวประ ยก เยี่ยมนะ ยืด ก้าวหน้า ปลายเท้าองศาของเท้ามันจะ45องศาหน่อยนึงนะแต่ไม่ขาตรงนะเดี๋ยวล้มอย่างเงี้ยล้ม ต่อไปกระทุ้งกระดกพร้อมกันไป อึ๊บหนีบน่องหนีบเข่า5วิ5 4 3 2 1 ปัง
โอ้แกล้งอ่ะโอ้แกล้ง
โอ้ เธอจะมาเซมาล้มไม่ได้นะป้าเขานิ่งสนิทเลยนะเธอ เหลือบเท้าซ้าย นี่แหละเลยทำให้
โอ้ย่อเข่าลง
เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ป้าลำแล้วสวยก็คือกระดกขานิ่งพวกนี้เวลาลำมันจะไม่ล้ม
เข่าลงมันจะไม่ นั่นตอนยกอะ ย่อตัว
จะไม่ล้มนะต่อไปก้าวข้างย่อ ประ ยก นิ่งไว้ก่อนยืด ก้าวข้าง หลบเข่าต่อเนื่องฟุ๊บ กระทุ้งกระดก หนีบน่อง5วิ5 4ไอเลน3ไอเลน2 1
ก็บอกว่าขี้โกง
จะไม่รอดไอลินจะไม่รอดอ่ะ ลินกระโดดไปกินของแก้วเลยวะ